มันก็ต้องสู้อ่ะต้องสู้อาชีพอื่นที่ลำบากกว่านี้มีเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ายังสบายอยู่คนข้างนอกเขาจะมองว่าเราเราเราเป็นดาราแล้วก็แบบมาขับแกร็บ
อืม อืม
มันจริงๆว่าคือคนปกติธรรมดาทั่วไป
พี่เบิร์ดเป็นยังไงบ้างคะพี่เบิร์ดช่วงนี้ชีวิตเห็นว่าแบบมีไปขับ แกร๊บ ด้วยพี่เบิร์ดอันนี้เริ่มขับมาได้นานหรือยังพี่
ก็จริงๆแล้วก็เพิ่งขับแกร็บได้วันนี้วันที่สามเอง
อ๋อค่ะเป็นวันที่สามที่ไปขับทำทำไมถึงตัดสินใจไปขับ แกร๊บ คะพี่เบิร์ด
ก็อ่าก็เป็นเพราะโควิดเพราะว่าตอนนั้นก็ทำงานอยู่บริษัททัวร์แล้วก็มันก็ไม่มีชาวต่างชาติมาเที่ยวเพราะว่าโควิดออกมาจากบริษัทแล้วก็หาอะไรทำสักอย่างก็เลยเริ่มจากอ่าขายทางออนไลน์ขายกาแฟผลิตภัณฑ์บำรุงผิวดูแลสุขภาพแล้วก็ต้องการหารายได้ที่เป็นรายได้ต่อวันใช่ไหมครับก็เลยตัดสินใจมาแกร็บเพราะว่าเราจะได้เงินต่อวันได้อยู่บริษัททัวร์สิบปี
อืม โอ้โห
ก็อยู่แผนกดูแลลูกค้าก็จริงๆเพิ่งออกได้สักพักเพราะว่าทางบริษัทก็ช่วยอยู่แต่ว่าคือเราก็ต้องออกมาเริ่มต้นใหม่หาอะไรที่เป็นงานใหม่ๆทำ
อืม
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโควิดมันจะหมดเมื่อไหร่หรือว่าหลังจากมีวัคซีนฉีดทุกคนแล้วจะใช้เวลาอีกเท่าไหร่กว่าธุรกิจท่องเที่ยวจะกลับมาเหมือนเดิม
อืมค่ะคือพี่เบิร์ดเราการตัดสินใจมาขับ แกร๊บ นี่คือมันเป็นยังไงบ้างพี่พอได้ลงไปทำจริงๆมันเหนื่อยแค่ไหนพี่เบิร์ด
ก็เรายังเรายังใหม่อยู่นะ
ค่ะ
แล้วก็ดูในในโซเชียลว่า
ค่ะ
ขับแกร็บมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ศึกษามาก่อน
อืม
นิดนึงแล้วก็ขับก็มันก็เป็นอาชีพที่อิสระแต่ว่าข้อเสียตรงนี้ก็คือมันร้อนมากก็คือช่วงช่วงบ่ายสองบ่ายสองถึงตอนเนี้ยบ่ายสองถึงสี่โมงก็จะเข้าบ้านอันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เพิ่งออกมา
อ๋อ
แล้วก็จะก็จะวิ่งเนี่ยห้าโมงถึงสามทุ่มเพราะว่าตอนนี้เขาก็กำหนดเวลาให้ได้ถึงสามทุ่ม
ค่ะ
มันก็ต้องสู้อ่ะต้องสู้อาชีพอื่นที่ลำบากกว่านี้มีเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ายังสบายอยู่
ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่เชียงใหม่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ก็อาศัยบ้านบ้านพี่สาวอยู่บ้านพี่สาวแต่ว่าพี่สาวไม่อยู่ก็ทำงานก็ตอนเช้าก็
ค่ะ อืม อืม
ทำโน่นทำนี่เสร็จแล้วก็แล้วก็ออกไปเตรียมตัวก็ไปขับแกร็บรอบรอบเช้า
อืม
แล้วก็พักช่วงบ่ายแล้วก็ออกไปช่วงเย็น
อืม
แล้วก็ขายขายของได้บ้างทางออนไลน์กาแฟ
อืม
กาแฟกับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพก็ขายได้บ้าง
อืม อืม
ขายไม่ได้บ้าง
อืมรายได้มันเป็นยังไงบ้างพี่เบิร์ตตอนนี้อะค่ะในช่วงนี้อะในแต่ละวันพี่เบิร์ตมีรายได้ยังไงบ้างพี่
ก็เอ่อเริ่มต้นจากไอขายของออนไลน์ที่เป็นกาแฟกับผลิตภัณฑ์ดูดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ก็ ก็อย่างที่ว่าก็คือขายได้บ้างขายไม่ได้บ้างเพราะว่าเราก็ยังใหม่เราเพิ่งทำ
อืม
เราเพิ่งเพิ่งเพิ่งแบบแล้วก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกไอทีอะไรพวกเนี้ยยังไม่ค่อยเก่ง
ทำทำยังไงให้ตัวเองไม่ท้ออ่ะพี่เบิร์ต
จริงๆแล้วก็ เอ่อใช้ชีวิตนี้มาตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ
คือก็เป็นคือเอ่ออยู่ง่ายกินง่าย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรเวลาท้อเราก็นึกถึงคนที่ลำบากกว่าเรา
อืม
มีอีกเยอะมากเลยที่ลำบากกว่าเราที่มีครอบครัวต้องดูแลลูกดูแล คุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรายังอยู่คนเดียวเราดูแลตัวเอง
อืม
ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรที่หนักใจ
มีคิดถึงงานในวงการบ้างไหมพี่เบิร์ต
ก็มีคิดถึงก็ เอ่อ ละครเรื่องเก่าๆสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็คิดถึงอยู่
ค่ะ
ครับประมาณยี่ ยี่สิบห้าปีที่แล้วอะเรื่องสุดท้าย
ชีวิตมันค่อนข้างถ้าถ้าให้เรามองชีวิตตัวเองมันค่อนข้างพลิกผันไหมพี่เบิร์ต
ไม่ค่อยพลิกผันเพราะว่า เป็นชีวิตไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนมาก
ค่ะ
คือคนคนข้างนอกเขาจะมองว่าเราเราเราเป็นดาราแล้วก็แบบ
อืม
มาขับแกร็บ
อืม
มัน จริงๆว่าคือคนปกติธรรมดาทั่วไป
อืม
เพียงแต่ว่าเคยได้มีโอกาสได้เข้าไปอยู่ในวงการได้ได้เป็นที่รู้จักของของคนทั่วไป
อืม
ก็
แต่เรียกว่างานตอนนี้มันเป็น แกร๊บนี่มันน่าจะเป็นแค่งานอดิเรกเนาะพี่เบิร์ต
ก็ จริงๆตอนนี้ก็คือก็เอาเอาเป็นงานหลัก
อืม
เพราะว่าเราก็ยังไม่เห็นทางอื่นที่มันจะเป็นรายได้หลักได้แล้วก็จะเอ่อยึดแกร็บเป็นเป็นอาชีพหลักไปก่อนในในในความคิดส่วนตัวนะ
ค่ะ
ถือว่าเอ่อ ทุกอย่างก็คือมันถูกกำหนดมาหมดแล้วมันก็เป็นแค่บททดสอบ ว่าเราเราจะอดทนได้แค่ไหน
ค่ะ
คืออย่างที่บอกอีกทีนะคือ อ่าคนที่ลำบากกว่าเราอ่ะมีอีกเยอะมากลำบากไหมมันก็ไม่ได้สบายแต่ว่ามันก็ไม่ได้ลำบาก
อืม
ก็อยู่ได้
อืม
ถ้าเราไม่คิดมากมันก็อยู่ได้
อืม
ก็เป็นคนอย่างนี้นะก็คือปลงอ่ะคืออะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิด
อืม ค่ะ
มันก็เราก็จะไม่คิดมาก ตามตามสถานการณ์ตามเวลาเราก็ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ทำในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีที่สุดสำหรับเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปในอนาคตอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่านี้ก็ได้
ค่ะถ้ามีโอกาสพี่เบิร์ดยังอยากกลับมาทำงานในวงการไหมพี่
ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็อยากจะกลับเข้าไปในวงการ ถ้ามีงานเข้ามาแบบตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็แฟนๆที่เป็นห่วงก็ขอบคุณ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้โควิดไปในไม่ช้านี้ ขอให้ทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม
อืม